สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า อันนี้ที่เห็นนี้คือบ้านบ่มีเอิ้นว่ากระแป้งพี่น้องเนาะแต่ว่าทางฝั่งไทยนะสิเอิ้นปูแป้นเพอบ่มีเคยเห็นในคลิปอยู่ เขาเจ้าเรียกปูแป้น อยู่บ้านบ่มีนะมีเฉพาะแม่น้ำโขงเด้ อยู่ที่อื่นบ่มี มันอยู่ตามแม่น้ำแต่ว่าช่วงนี้มันสิเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ฤดูวางไข่ มันจะขึ้นมาปีละกี่ปีละครั้งเนาะ มันสิมีเฉพาะช่วงเดือนสองเดือนนี่ล่ะ นี่ อันนี้นะอีปู อันนี้อีปูนานะจ๊ะ นี่อีปูนา อันนี้คืออีปูนา อันที่เหลือนี่คือกระแป้งหรือว่าปูแป้น มันบ่ได้มีแต่ผู้เด้พี่น้องเออตั้งแต่เกิดมาก็เคยเห็นแบบนี้บ่มีก็เคยถามเขาเจ้าอยู่สรุปมันมีแต่ผู้บ่เขาเจ้ามันบ่มีเนาะเพราะอันที่มานี่เนี่ยมีแต่ตัวแม่เบิดเด้มันน่าสิเป็นแบบเอ้ยมันน่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ทั้งตัวเดียวกันเนาะนี่นั่นเห็นบ่แต่ว่ามันไข่เด้ช่วงนี้ไข่สู้โตบ่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ไข่เบิดแม้กระทั่งตัวนี้น้อยซ้ำนี่ก็ไข่เนาะไข่มันอยู่ด้านในบางทีก็คันไข่นี่ก็อยู่ด้านนอกอืมเบิดใหญ่มันก็ซ้ำนี่อันนี้คือเบิดใหญ่มันซ้ำนี่แต่ว่าตัวน้อยมันแสบกรอบ เวลาไปขัวสามารถกินได้ทั้งเปลือกทั้งหยังเลยนี่นี่คือคือตัวนี้นะไข่พี่น้องเนี่ยอันแดงๆนี่ไข่มันออกมาด้านนอกแล้วนี่นี่เห็นบ่นี่ไข่เต็มอยู่เนี่ยตัวน้อยกับไข่ตัวใหญ่กับไข่ทำเป็นฤดูมันคือไข่เบิดเนี่ยตัวนี้น้อยเนี่ยไข่สังเกตเบิ่งตัวใหญ่ๆจังซี่ตัวน้อยเป็นฤดูวางไข่อุ้ยแต่มันกัดเจ็บเด้ส่วนใหญ่บ้านบ่มีเขาสิเอามาขัวกินหรือว่าเอามาใส่แกะใส่ตำบักฮงจังซี่เนาะบางคนเขาก็ลาบเขาเจ้าว่าลาบแซ่บ แต่ว่าเขาขายแพงนะพี่น้อง ปกติอีปูนี่อยู่บ้านบ่มีเขาขายกิโลละยี่สิบบาท เนี่ย เขาขุดขาย ขุดไปขายฝั่งไทยอ่ะ โลละยี่สิบบาท แต่ว่าอันนี้น่ะแพง เขาขายโลนึงอ่ะ เจ็ดแปดสิบบาท เนี่ย คันนับเป็นตัวขายตัวละบาท อืม อืม อันเมื่อคืนนี่ก็พากันไปจับมา เมื่อคืนนี่บ่ค่อยได้ เพราะว่ามันบ่ค่อยออก มันเป็นบางมื้อ มื้อใดมันออกหลายนะก็ได้หลาย มื้อคืนก่อนเขาเจ้าว่าได้หลายเนาะ ตัวนี้น้อยนี่ก็ไข่ด้วยนี่พี่น้องนี่ น้อยๆนี่เนี่ยเบิ่งแหน่ บ่ซ้ำพอเดียวมือ แต่ว่าถ้ามันเป็นฤดูมันน่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่มันก็ไข่ มันไข่อยู่ด้านในอ่ะ ไข่สุโต ไข่เต็ม แต่มันกัดเจ็บ นี่ตัวนี้น้อยนี่ก็ไข่เนี่ย นี่ เห็นบ่ท่านผู้ชม ตัวน้อยนี่ไข่ นี่ ตัวน้อยนี่ไข่ นี่ ไข่เต็มอยู่เนี่ย
แต่ไปโต๊ะเทียง
หรือว่าจะเอาไปดองน้ำปลาเนาะ มือสองมือ เอามาตำใส่มักฮุงเขาเจ้าว่า อืม
ว่ามันตายแต่มันตายว่ามาเก็บกระตักน้ำกระแดกใส่
มันโตแปะๆบางๆเขาเลยเอิ้นปูแป้นบ่หรือจังใด เบิ่งแหน่ ถ้าเปรียบเทียบกับอีปูนา อืม ตัวใหญ่ส่ำใด ปูนามันโตกลมๆ แต่อันนี้โตแปะๆบางๆเนี่ย คล้ายๆเขามันอยู่ตามหลืบหิน คันเราไปไต่กลางคืนน่ะมันสิออกมาตามชายฝั่ง อยู่ตามริมฝั่ง ตามเงาไม้ จกเอาตามนั่นเนาะ ถ้าว่ากลางเว้นนี่มันสิลงน้ำหรืออยู่เงาไม้นั้นบ่ออกมาเด้
โต๊ะคนใดเด้อโต๊ะคนใดเด้อคุณนายหน่อยเด้อ
เขาเจ้าบ่อยากให้มันตายเอาเขาเจ้าเอาเฟืองใส่ยอดเอียงนี่ยายลุน
ยอดผักกุ่มจ้า
ผักกุ่ม มันเป็นอะไรล่ะผักกุ่ม
มาอ้อม มันแซ่บ อ้อมแซ่บเด้อ
มันเป็นยอดไม้ชนิดหนึ่ง
จ้า
เอ่อ แถวบ้านเฮาบ่ค่อยมี ส่วนใหญ่มันอยู่ตามริมแม่น้ำโขงนั่นล่ะหลาย
เออหลายแต่ผังคลองนะ
เออ มันเกิดเองหลาย
บ้านเฮาคันบ่ปลูกหรือบ่มีเด้อ
แถวบ้านเฮาสิบ่ค่อยเกิดเด้
ให้แม่น้องเมยอ้อม
นอกจากเอามาปลูก
มันอ้อมเป็น
ส่วนใหญ่เขาเอามาเฮ็ดผักดองหรือว่าคั้นส้มผักเนาะ
คันอ้อมบ่เป็นแล้วก็คม
กับอ่อม อ่อมผัก
อันนี้เช็ดสมมัน แช่ไว้
เมื่อคืนนี่เราพาไปไต้อัน อีปูแป้น ยามมื้อเช้าพออันเมื่อคืนพอลืมถัง แล้วเลยเอาถังมาส่ง เลยเก็บผักกุ่มมาให้ เราพวนพาไปหาอันไต้อีปูแป้นล่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ย บ่ได้ไปเอาป่าเลยป่ามันบ่ขึ้นเนาะ ปกติมันสิขึ้นช่วงฝนตกใหม่หลังสงกรานต์
ปีนี้ยันหลายอยู่ปลานะ
ปีที่แล้วบ่ได้ไปเลยพี่น้องป่ามันบ่ขึ้น
จังไหนเขาว่าปลาอันเบิดเลย
โอ้ย
บ่เบิดดอกมันเป็นช่วง
ปลาหน่อยหลายหลายปีนี้
ปีแรกมันเป็นหยังค่ะมันคือบ่ขึ้นค่ะ
น้ำขึ้นน้ำบกบกเขาปล่อยเขื่อนนี่
เอา เออ
ปีนี้ลองดู แล้วว่าป่าสิหลายอยู่ หลังเมษาฝนตกใหม่อะ
ปลาสิหลายปี
ป่าขึ้น พากันไปเอาป่าแต่ละปีม่วน ป่าแม่น้ำโขง ผักกุ่ม ก็คือมันโป่งยอดใหม่ส่วนกำลังโป่งยอดใหม่ มันสิอ่อนๆเด้คล้ายๆคืออัน
อ่อนค่ะ
คล้ายๆคือใบมันใบงิ้วนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักเอาไปคั้นส้มเขาว่ามันแซ่บ เนาะ หรือเขาสิไปแกงอ่อมคุณยายเรามักอ่อมน่ะ ไปทำผักดอง ยอดอ่อนๆ พาเรามาหาเก็บผัก แกนส้มผักแกนขม บ้านเราบ่มีแล้ววะ แต่ว่าอยู่นาบ่มีหลายคัก ตกสระเด้อ สระก็น้ำเคิ่งฝั่ง ข้าวโพดยายรวย มักถั่วดินยายรวยก็เขียวอยู่เด้ งามอยู่ นี่นะ อันนี้นะแม่นเบิดผักอันเขียวๆนี่ มันแก่แล้ว
น้ำน้ำของ
มันคลองบ้านมันบ่มี น้ำน้อง
น้ำน้องอะไรมันว่าบ่พอทางไฟ
อันนี้หมากน้ำเลยเนี่ยแม่นเบิดนี่ซองให้หมากน้ำปลูกหมากน้ำอันนี้หมากอือยายรวยแต่ว่างามอยู่เพิ่นบ่ตอนยอดมันบ่เด็ดยอด
เออมันหมดจับ
มันก็บ่ค่อยเป็นหมากเนาะ
ฝุ่นแต่มัน
เขาเจ้าว่าต้องตอนยอดมัน
เฮ็ดหน้าใส่แต่สิงาม
แล้วก็ผสมดอก
โอ้ยงามแล้วเขาลุงนะ
เอาใช้เดี๋ยวนี้พัก
โอ้ยกับพักนี่แบบอ่อนๆนะมันอยู่ในคุ้มอันนี้
แล้วนะ มันอยู่ว่า
อันเขียวๆนี่มันแก่ไปแล้วด้านนอกอ่ะ
จักพักฉุบพักหนักคม
คันเอาอยู่บ่อนเขาเจ้าหดน้ำนะมันสิอ่อน
แล้วบ้านทางแพงมันมีแต่ดักง่าย
นี่นะอันเขียวๆแถวป่านี่แม่นเบิดนี่
ก็บอกเอาเฮ้ยผักสุกนะจ๊ะถ้าผักดักคม
บ้านบ่มีเอิ้นว่าผักขี้ส้มผักดังขม
บดแซ่
ผักแกนส้มผักแกนขมแต่มันอยากแก่แล้ว
คันตัวนี้คมมันก็แซ่มัน
เขาเจ้าเอาไปลวกกินกับแจ่วแหม
อืม
เขาเจ้าผู้มากนะมาเอาเป็นกระสอบ
แห้งแล้ว
เขาเอาผักไปผักไปเมืองนอกบ่แม่นกินแค่นี้อยู่เมืองนอกก็ยังอยากอยู่
ลวกกินกับป่น
หลายคัก
ข้าเจ้าจังข่อยก็กินเหมือนกันได้
เขาก็กิน
อันเขียวๆนี่แม่นเบิดเด้พี่น้องแต่ว่ามัน
อะไร พวกเขาบ่อยากคม
มันจะแก่แล้วถ้าบ่อนใดที่อยู่ใกล้น้ำน่ะมันสิมันสิเขียวอันนี้แม่นเบิดนี่นี่มันจะแก่แล้วมันเริ่มออกดอกนี่
เย็นแล้วก็ยังไว้ ออกดอกให้มันออก
มันสิเป็นเงาเป็นเงาอยู่นี่
น้ำเดือนหกมันได้ให้เขามันตายเบิดทั้งเฮานะคือเฮาหดผักแล้วมันยัง
มันคือ
เป็นเงาเป็นเงาอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พอไปตลาดทาจานเขาก็ซื้อ
ส่วนใหญ่เขาเอาไปแกงใส่เขียดเนาะ
จริง
แกงใส่เขียดใส่หอยออมใส่หอย
ของละห้าบาท
ถ้าผักแกนขมมันก็สิออกขมขมผักแกนสมมันก็สิออกสมสมเป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่
โอ้ จาน ไปทำได้ก็ซื้อ
เนี่ย เนี่ยเป็นเงาเป็นเงาอยู่
จ้ะ
เห็นไหมคลองเป็นปลาด่างนี่ค่ะเป็นยังกับแป้งเห็นอยู่เลยอย่างโบราณ
เขียวเขียวนี่แม่นเบิด
มันจะเห็นมันแก่แหละ
แต่ว่าเลือกเอา
มันคมจัดเนาะในคลองนะ
อืมมันแก่
แต่มันกำลังสิออกดอกแล้ว
ป้ากระโพดกับแป้งอยู่นะในช่วงว่านนี่ยังงาม
อันนี้ก็ปลูกผสมผสานมีทั้งฟักทองมีทั้งหมากแตงมีทั้งอันหมากน้ำพุ่นเด้พุ่นปลูกทุกอย่างอันเขียวๆนี่ก็แม่นเบิดเด้พี่น้องผัก
มันทำให้ดองแต่หน้าในมันอยู่เดียวกันอยู่
แต่บ่อนใดมันสุ่มมันก็สิอ่อน
แล้วพอคุดปีนี้คุดปีนี้แหละเนี่ยปีหน้าจะสูง
อันนี้สิเป็นบักข้าวโพดม่วงยายมา ของเพิ่นน่ะปลูกแต่ข้าวโพดม่วง แต่ว่าก็บ่ค่อยงามปานใดเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลค่าแต่ตำหูกทอผ้าเพิ่น ลุงเลินก็ไปรับงานเหมาตลอด อืม ข้าวโพดม่วงต้นละฝักสองฝัก ถ้ามีเวลาดูแลมันก็สิงาม
ปวดปลูกลายแน่มัน
ถั่วดินแล้วนะบ่งามเลยปีนี้ เบิ่งเนี่ย ปลูกสองเดือนแล้วก็ยังกองจองแกงแจงอยู่ จนมันบ่มีปลูกน้ำหลังได้ได้ขุดแล้ว มักอื้อแล้วน่ะเป็นดกเด้พี่น้องแต่เพิ่นเอาถุงห่อไว้ เพราะแมงวันทองน่ะมันเจาะ เครือบ่งามแต่มันออกลูกหลาย อันนี้กะหล่ำปีเพิ่น ยังบ่ทันได้เป็นหัวห่อหัวอยู่ กะหล่ำปี หมากน้ำบ่มีก็เริ่มบ่งามแล้ว หังก็ใส่ปุ๋ยมื้อนั้น มันเหลือง ข้าวโพดยายรุ่นปลูกน้ำหลัง ตกน้ำเด้อ มาแล้วก็หลานเพิ่นก็อยากเล่นน้ำ
แม่
ไปใส่อีก หึ สิไปขี่เรือ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
อยากได้
นี่
อยากได้ดู
นี่
อยากได้ลูก